นี่ครับ
อยู่ทุกวันนี้อยู่ไปทำไม
ที่นอนประจำครับ
เสียค่าอาหารเดือนเดือนนึงเนี่ยเท่าไหร่ ฮะ
สบายมาก
ให้มึงขี้ใส่บ้าน ต้องเก็บ ตีไม่เคยจำ สอนไม่เคยจำ
ครับที่นอนประจำแล้วก็เกาประจำครับ
ที่นอนนี่พ่อซื้อสี่สิบห้าสิบปอนด์ให้นี่
สวัสดี
ไม่ว่าจะขนมไม่ว่าจะอะไร
ให้เกาต่อนะครับ
เดือนเดือนหนึ่งนี่หมดเยอะ
เพื่อนดูครับปากขี้เกียจครับ
แต่พูดอะไรเนี่ยไม่เคยฟัง ถ้าได้เล่นแล้วเหลิง
ชม
ใช่ไหม
นี่ครับ
แต่ละวันนี่ไม่เคยเลยที่จะไม่ทำให้ปวดหัวเนี่ย
ชอบให้เกา
หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่สิ
เพลินเลยนะเพลินเลยนะ ตัวนี้ก็
เกิดมาเพื่ออะไร
จะหลับแหลมไม่หลับ
ไอ้ที่
ฮะ
แหลม
นี่มันมันให้อันนั้นหมดเลยนี่หวะ